สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีจ้า
ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านทุกช่องเลยเด้อค่ะ ที่มามื้อนี้เนาะค่ะ
มาหาฮอดบ้านมื้อนี้
มาหาฮอดบ้านตามลับมุกดาหารบ่ค่ะ
ตามสาวมุกดาหารเป็นจั่งใดน้อว่าซั้นดอก
จ้า
คือบ่เห็นไปหาลับสายเขมรนำหมู่ว่าซั้น
โอ้ ถ้าไปนำเสี่ยใหญ่อยู่ถ้าไปนำเสี่ยใหญ่เพิ่นนั่นติดงานเพิ่นเลยบ่พาไปนำ
อืม
จ้า
ชื่อเจ๊หยังเนาะครับเนี่ย
ชื่อเจ๊นงค่ะ
อ๋อเจ๊นงลับมุกดาหารเนาะครับเนาะ
ค่ะ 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 ถ้าชื่ออันช่องก็ขอฝากช่องจันจิราพารวยไว้นำเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
ก็มีช่องน้อยๆช่องหนึ่งนะคะ
เฟซบุ๊กเหรอคะ
ทั้ง Facebook ทั้ง YouTube นะคะ
อ๋อ จันจิราพารวย
ค่ะ
ฝากเข้าไปกดติดตามให้นำแหน่เด้อค่ะ
ค่ะมื้อนี้ก็ลับมุกดาหารเนาะค่ะก็เข้ามางวดนี้คืองวดที่9นะคะ ถ้าถูกนะ
โอ
งวดที่ 9
้
จ้ะถ้าถูก
ป๊าด
8 งวด
แต่ว่า 8งวดแล้วค่ะที่เข้ามา แต่ว่าเพิ่งเอามาบอกเนาะค่ะเพิ่งเอามาบอกพี่น้อง FC นี่2งวดนะคะ ก่อนหน้านั้นก็บ่ได้บอกนะคะก็เห็นเพิ่นถูกเจ้าของก็บ่ได้ซื้อก็บ่ได้มักนำเพิ่นเนาะ
ค่ะ
ค่ะ เป็นเลขพี่สาวส่งมา อันนี้ก็สิเป็นสถิติงวดเมื่อกี้นี้เนาะค่ะ ที่เพิ่นให้มา
งวดวันที่ 1ที่ผ่านมา
แม่นค่ะ
นั่น
เข้า 64
งวด
64
คืออัน
4มาแรง
แม่นค่ะสีมาแรงก็ช่วงโค้งสุดท้ายเพิ่นว่ามันมีสองหางเนาะโค้งสุดท้ายเพิ่นก็เลยตัดเหลือ094ให้แล้วก็เฮ็ด9464กลับหัวให้นำจั่งซี้แหมค่ะ
คัน 149นี่เราตัด91ก็เข้าเดะเนาะ
จ้ะ
เข้าทั้งบนทั้งล่างตามจริงเข้าทั้งบนทั้งล่าง
อืม
แล้วก็เลขวิ่งเพิ่นก็เด่น4มางวดว่างหั้นนี้
ค่ะ
ค่ะ
เพิ่นถูกหลายปานใดค่ะเจ้าของเพิ่นบอกบ่งวดที่ผ่านมา
ไว้คันเข้าตัวเน้นเพิ่นเข้าอั่น94น่ะเพิ่นสิได้400,000
ป๊าด
แต่ว่ามันบ่เข้าตัวเน้น
อืม
จ้ะงวดนี้เพิ่นก็ได้บ่หลายปานใด
มันมาเข้าเก้าหัวลง
มันเอาหัวลง
มันมาเข้าตัวกัน
จ้ะ
ตัวกัน
แต่ว่า
เข้าตัวกัน
ก็ถือว่าแม่นของเพิ่นอยู่
ค่ะ
คนก็ให้ติดตามหลายก็เลยตามมาฮอดหม้องฮอดที่ฮอดเรือนเลย
จ้ะก็ลองตามเบิ่งเนาะเพราะว่างวดนี้ก็ยังบ่รู้ว่าสิเป็นจั่งใดเนาะค่ะ แต่ว่างวดที่ผ่านมานี่คือเลขนี่เอื้อยเพิ่นนี่สิมักแบบว่าไปทำบุญนำวัดอิหยังจั่งซี้นะ
อืม
เพิ่นก็ได้มา เพิ่นได้มาเพิ่นก็มาบอกเป็นเลข คันสิว่าเลขเพิ่นเก่งบ่หรือจั่งใดนั้นบ่แม่นเลขเก่งเนาะค่ะ เป็นเลขเพิ่นได้มา แต่ว่าเลาก็บ่ขอออกสื่อออกหยังจั่งซี้นะ
อืม
คันน้องสิปล่อยก็ปล่อยผ่านน้องโลดเพิ่นว่า เพราะว่าเพิ่นให้เลขลับหนูมานี่คือให้หนูซื้อเองความหมายน่ะ เพิ่นให้มาว่า เออ
อืม
ค่ะ ให้เอาไปเสี่ยงโชคเองว่าซั้น
ให้น้องเป็นผู้เอามาลงทุน
จ้า แต่ว่าอั่นหนูก็เลยว่า เอ้า มันคือเข้าดู๋แท้เอื้อย
อืม
ลองเอามาบอกเป็นหยัง ก็เลยว่าขออนุญาตเพิ่นแล้วล่ะ
ค่ะ
แต่ว่าอั่นเพิ่นก็ว่า เออ แล้วแต่อีหล่าสิเอามาปล่อยจั่งซี้นะ จ้า ก็ประมาณนี้ <laughs>
ค่ะ
งวดนี้ถ้าถูกงวดที่9
แม่นจ้ะ
แต่ว่าทาง <coughs> จันจิราเอามาปล่อยมาอั่นบอก FC นี่
จักงวดแล้ว
จักงวดแล้ว
งวดนี้งวดที่สาม
โอ้
อืม
ค่ะ
งวดนี้งวดที่สาม
งวดนี้งวดที่สาม แต่ว่าตัววงนั่นบ่ค่อยเข้าเดะ เข้าแต่ตัวรอง งวดว่างหั้นนี่ก็เข้า92ตัวรอง
อืม อืม
อืม
จ้า งวดอันก่อนสิออกหก อั่น 46น่ะ มันออก92แม่นบ่
ค่ะ อืม
ตัววงนั่น
บ่เข้า
มันบ่ได้ออกตัวเน้นจ้า มันออกตัวรอง งวด46นี่ก็ตัวรอง เพราะว่าหนูวง94เนาะ
ค่ะ
จ้า งวดนี้ก็บ่รู้ว่าสิเป็นจั่งใด สิออกตัวเน้นหรือว่าตัวรอง
ได้มาแล้ว
อยากได้ตัวเน้นๆนะครับ
ได้มาแล้ว เพิ่นส่งมาให้มื้อเช้านี้ ตอน6 โมงเช้า
ว้าเฮามาถูกมื้อเลยบาด
จ้า
ได้
ถือว่ามีโชคเดะเนาะค่ะ
ค่ะ ส่งมาตอน6 โมงเช้าเพิ่นก็ว่าเพิ่นตั้งจิตอธิษฐานน่ะแหม เพิ่นว่าคืองวดว่างหั้นนี่เพิ่นขอหนูน่ะผ้าไตรจีวรน่ะไตรหนึ่ง
ค่ะ
แบบว่าเพิ่นว่าเพิ่นก็ถามว่าสิร่วมถวายผ้าไตรนำบ่จั่งซี้แหมค่ะเพราะว่าถูกแล้วก็ต้องทำบุญเนาะ
อืม ค่ะ
เพราะมันเป็นความเชื่อของเพิ่นจั่งซี้แหมจ้ะ บัดนี้หนูก็เลยว่าหนูก็ได้บ่หลายเนาะ ก็เลยถวายไปนำเพิ่นน่ะชุดหนึ่งไตรหนึ่งจ้ะ
ค่ะ
งวดนี้เพิ่นก็เลยว่า อั่น เลยฝากมาบอกว่าเอื้อยตั้งจิตอธิษฐานว่าคันเข้างวดนี้คันเข้าสามตัวก็สิถวายเก้าไตร แต่ว่าถ้าเข้าสองตัวถวายแค่ห้าไตร
อืม
ค่ะ แล้วก็สิมีน้ำแล้วก็มีเทียนพรรษา เพราะว่าเพิ่นก็สิเอาไปถวายพระจั่งซี้แหมค่ะ อันนี้ก็เลยว่าสาธุเด้อภาวนาให้เข้างวดนี้
ให้เข้าสามตัวเนาะค่ะ
แม่นจ้ะ บัดนี้อั่นปู่จันทร์ก็เลยว่า โอ๊ย ถวายไตรหนึ่งว่าหั้นมันน้อยโพด สิเฮ็ดเป็นเฮ็ดนำโลดสามไตรเพิ่นว่า ให้เข้าเถาะ
ถ้าเข้างวดนี้
จ้า
ปกติตัวเลขแนวทางเพิ่นให้จักชุดครับ
แล้วแต่งวดเพิ่นสิให้มามันบ่ได้เจาะจงจั่งซี้แหมค่ะ
ครับ อืม
ห่าลางงวดก็หางสามตัวนี่สิมีชุดหนึ่ง ห่าลางงวดก็สองชุดจั่งซี้แหมค่ะ
ครับ
สองตัวนี่เอาแน่เอานอนบ่ได้ แต่ว่าเลขเพิ่นส่วนมากจะเข้าสองตัว อาจจะเป็นตัวรองหรือว่าตัวเน้นเพิ่นนี่มันบ่ค่อยเข้าจั่งซี้แหม
เข้า
ครับ
ก็แล้วแต่งวดค่ะ
ตรงๆแม่นบ่
งวดที่เพิ่นได้ 200,000น่ะ
ตรงๆแม่นบ่
เพิ่นเข้าตัวตรง เข้า52
ค่ะ
ค่ะ
ตัวเลขแนวทางน่าสนใจนะคะ FC
งวดนี้มีตัวใดแหน่เฮา มาจดสมุดมาจด
อ่ะเตรียมสมุดปากกาเด้อพี่น้องเด้อสำหรับงวดนี้นะคะ
เดี๋ยวผมจะเริ่มปล่อยนะครับ ผู้ใด
เป็นงวดที่เท่าไหร่ก่อนค่ะ
เตรียม
งวดนี้งวด ที่8
งวดที่จันกีฬาเอามา
อ๋อ
ถ้างวดที่หนูเอามาปล่อยให้พี่น้อง
ปล่อยนี่ค่ะ
FC เห็นน่ะ
อืม
คืองวดที่3งวดนี้
อืม
ค่ะถูกต่อกันมาแล้วสองงวด
อ๋อ
อืม
สรุปแล้วนะคะก็คือเข้ามาแล้ว7งวดติด งวดนี้จะเป็นงวดที่8
ค่ะ
เนาะ
แม่นจ้ะ
นะคะ สำหรับตัวเลขก็มีเขาส่วนมากจะเขาเป็นตัวรองเนาะ
ส่วนมากจะเข้าตัวรอง
ตัววงนี่บ่ค่อยเข้าแต่ให้ FC ถ้าเบิ่งแล้วก็ให้พิจารณาเอาแม่นบ่จ้ะ
ค่ะ เพราะว่าเทิงนี่ล่ะเพิ่นก็ย้านมันอั้นพร้อมจั่งซี้นะ
อืม
เอามีตัวใดแหน่อ่านสู่ฟังแหน่ค่ะ
จ้ะ มีสามตัว 789
789
3ตัว789
หางเดียวเลยบ่ค่ะ
แม่นค่ะ งวดนี้ได้มาหางหนึ่ง สองตัว
สองตัว
สองตัวตัวใดจ้ะ
71ค่ะ
71ค่ะ
71
86 89
86
8 6 8 9
89
90 60
9 0
90 60
6 0
จ้ะ
มีเท่านี้บ่จ้ะ
แม่น
วงกลมได้ค่ะ
วงกลม60กับ86
วงกลมไว้นะคะ นี่จะเป็นตัวเน้นเด้อ FC แต่ว่าเพิ่นก็บอกอยู่เด้
ค่ะพี่เบลขีดเส้นใต้สามตัวนำจ้ะ
เพิ่นก็บอกว่า ปกติตัวที่วงกลมเนี่ยมันบ่ค่อยออก
แม่น ก็อยู่ที่ดวงพร้อม
อันนี้ คล้ายๆกับว่าเพิ่นสงสัยเพิ่นอาจจะแบบว่าบ่อยากให้ เจ้ามือจับประเด็นมาตกวงกลมหรือเปล่า
ค่ะ
อันบ่
<laughs> เนาะ
ย้านมันอั้นงวดนี้สิได้บ่
ย้านอันประมาณนี้หรือเปล่าก็เป็นได้เนาะ
<laughs>
แต่ว่าถ้า
เพราะว่าเพิ่นเป็นเลขลับเนาะครับเนาะ
ค่ะ
เพิ่นมาแบบลับๆ
เพิ่นมาแบบลับลับบ่เปิดเผยตัวตน
แสดงว่า FC ตัวจริงนี่จับจุดถูกแล้ว
ลับมีที่มา
จ้ะ
รับมุกดาหารเจ๊นงจะจดเจ๊นงไว้นำ
รับมุกดาหารค่ะ
เจ๊นงจะให้เบอร์โทร
บ่แม่นรับมีที่มา
เพิ่ง
บ่ค่ะหรือว่าจั่งใด
ให้จ้ะ
เจอตัวเป็นๆนะครับ
เจ๊นงเบอร์โทร
083
083
705
705
7620
7620อ่ะโอเค
ค่ะ
ตามนี้เนาะโชคเนาะ
083 705
เรียบร้อย
ยกเลยบ่
7620 นะคะ
จ้ะ
FC นะคะ
ยกรถได้เวลาแล้ว
ค่ะ
นะคะ FC อ่ะให้ดูตัวเลขก่อนนะคะ
เดี๋ยวมาดูกันสดๆนะครับ รับมีที่มารับมุกดาหารนะครับ
เป็นเลขพี่สาวส่งมาเนาะค่ะ
พี่สาวอยู่มุกดาหารแม่นบ่โอเค
แม่น
แต่ว่าโตเฮานี่อยู่อุดร
เราอยู่อุดรค่ะ บางคนโทรมาอยู่มุกดาหารเหรอบ่หนูบ่ได้อยู่มุก
เพิ่นสิเข้าใจผิด ก็คือเจ้าของเลขเพิ่นอยู่มุกดาหาร แต่ว่าโตเจ๊นงน่ะอยู่อุดร
จ้ะ แม่น
คนบอกอยู่มุกดาหาร คนปล่อยอยู่อุดร
จ้ะ
เพิ่นฝากมาให้ปล่อยให้ เห็นบ่มันเข้า
ถ้าถูกแล้วร่วมบุญแม่นบ่
ค่ะ
เบอร์โทรก็ตามนั้น
ถ้าถูกแล้วก็อยากร่วมบุญนำเพื่อสิเอางวดต่อไปก็
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
โทรมาก็ได้ค่ะ
เอาท่านผู้ชมรับมุกดาหารนะคะ ในงวดวันที่ 16 กรกฎาคม 2568 นะคะ 3 ตัว 789 นะคะ 2 ตัวก็จะมี 71 86 89 90 และ 60 นะคะ ส่วนเน้นๆนะคะ ก็จะเป็น 789 86 และ 60 นะคะ เบอร์โทร 0837057620 นะคะ ถือว่าค่ะ
มี LINE บ่คะ add LINE บ่
นี่ค่ะ ID LINE ค่ะ จะเป็นเบอร์นี้เนาะ
อ๋อโอเค
จ้า
ค่ะโอเคค่ะ
สุกๆมันมันสุขุสุขคนเด้อพี่น้อง
จ้าขอบคุณค่ะ
เห็นบ่จ้าทางใดให้หนูงวกไปบอกเด้อ
เอางอกไปทางเพิ่น
เป็นแนวทางเด้อพี่น้อง เดี๋ยวนะ ขอไม่นะจ๊ะ
083เบอร์โทร083705บ่ครับ
ค่ะ 0837057620
อันนี้ตัวเลขคือรับมุกดาหารแม่นบ่ค่ะ
จ้า
ย้ำนะคะผู้ใดให้มาก่อน
พี่สาวส่งมาแต่มุกดาหารค่ะ
เพิ่นให้จักงวดแล้วจ้ะ
งวดนี้งวดที่8โอ้งวดที่9ถ้าเข้างวดที่9แต่ว่าถูกมา8งวด
อ๋อถูกมา8งวดติด
จ้า
เอาลงสักวันก็ได้ค่ะ
แต่ว่าเพิ่งมาบอกงวดนี้งวดที่3
อืม โอเคค่ะ
ถูกมากี่งวดแล้วก็
เอาช็อตเอา
อ่า
8งวด
8งวด
ถูกมาแล้ว
มาเสีย
มามาแล้ววันนี้
8งวด
<laughs> ถามพระเอกอยู่
ได้ยินแปด
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ